วัดนอกปากท่อก็หนึ่งร้อยสี่สิบห้ามิลนะครับ ความยาวรวมประมาณ สามสิบเอ็ด เซน ขนาดไซส์ หก นิ้ว น้ำหนักก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า กรัมนะครับ ขนาดไซส์ blower ขนาด หก นิ้วนะครับ ด้านนี้จะเป็นดูดควันเข้านะครับ แล้วก็ออกด้านนี้นะครับ ด้านเรียบๆเนี่ยนะครับ ออกด้านหลังมอเตอร์ ก็ประมาณนี้ครับ ดูตามทิศทางลูกศรเนี่ยนะครับ นะครับ เข้าแล้วก็ออกนะครับ ตัวรัดนี่ก็จะเป็นแบบเหล็กนะครับ เนี่ยนะครับ ดูโดยรวมก็แข็งแรงดีครับ พลาสติกก็ค่อนข้างหุ้มมอเตอร์มิดชิดนะครับ อันนี้ก็เป็นยี่ห้อของ SUZUME นะครับ กำลังวัตต์ของมอเตอร์อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า วัตต์ กระแสกินอยู่ที่ ศูนย์จุดสองสอง แอมป์นะครับ ความเร็วของมอเตอร์อยู่ที่ สองพันหกร้อย รอบต่อนาที flow rate ก็อยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบ ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงนะครับ ส่วน Static Pressure อยู่ที่ สามร้อย ปาสคาลนะครับ เสียงนี้จะอยู่ที่ สามสิบแปด เดซิเบล เอ นะครับ ปากท่อสองข้างของ blower ตัวนี้ก็จะเป็นอยู่ขนาดที่ หก นิ้วนะครับ ก็จะมีสายติดมาด้วยนะครับ พร้อมสวิตช์ตรงนี้ให้มาพร้อมเลยนะครับ ก็สามารถเสียบปลั๊กใช้ได้เลย ครับ อันนี้ก็เป็นท่อที่จะมาใช้ร่วมกับตัว blower นะครับ ขนาด หก นิ้ว อันนี้ที่สั่งมาเขาก็จะให้เข็มขัดรัดขนาด หก นิ้วมาด้วยนะครับ หัวท้าย วัสดุอันนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ เวลาเราใช้งานเราก็ต้องมายืดออกนะครับ อันนี้ก็ขนาด หก นิ้ว ยาวสูงสุดถึง สอง เมตรนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นรูปแบบตัวอย่างในการติดตั้งนะครับ ส่วนมากก็จะติดอยู่บนฝ้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นติดตั้งในห้องครัวนะครับ ดูดควันนะครับ ออกไป แล้วก็รูปแบบที่สองก็จะเป็นห้องทำงานนะครับ รูปแบบที่สามก็จะเป็นการติดตั้งตามทางเดินนะครับ รูปแบบที่สี่ก็เป็นการติดตั้งในห้องน้ำนะครับ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่เพิ่มเติมในการทำตัวชุดดูดควันนะครับ ก็อันนี้ก็สั่งมาจากออนไลน์นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าฝาปิดอเนกประสงค์นะครับ ที่ใช้เกี่ยวกับท่อนะครับ ก็จะใช้ทั้งหมดอยู่สามชิ้น ส่วนชิ้นงานนี้ก็จะต่อเข้ากับปากท่ออลูมิเนียมนะครับ เป็นเกลียวนะครับ นี่นะครับ เป็นเกลียวเราก็จะหมุนเข้าไปที่ตรงปากท่ออลูมิเนียมนะครับ การใช้งาน นะครับ ก็จะใช้อยู่หัวกับท้ายก็คือมีสองชิ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขายึด ตัวมอเตอร์ดูดระบายอากาศนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นจริงๆตัวนี้คือกระทะนะครับ เป็นกระทะอลูมิเนียมตาเนี้ยนะครับ ความกว้างของปากกระทะอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด เซนนะครับ อันนี้ก็เป็นตะแกรงนะครับ อันนี้ก็ขนาด ห้านิ้วครึ่งของพัดลมระบายอากาศก็เราก็จะมาใช้กับตรง ตัวฝาครอบดูดควันตรงนี้นะครับ ส่วนอันนี้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ พี วี ซี ที่ใช้นะครับก็เราจะใช้ข้อต่อสามทางสี่ตัวนะครับแล้วก็ยูเนียน สามทับสี่ สองตัวฝาปิดสี่ตัวนะครับอันนี้เป็นขนาด สามทับสี่ ทั้งหมดนะครับหรือหกหุนแล้วก็กิฟล็อกสี่ตัวแล้วก็ข้องอสี่ตัวนะครับที่จะต้องใช้ส่วนรายละเอียดเรื่องความยาวอะไรนี้ก็แล้วแต่สถานที่นะครับในการทำแต่อุปกรณ์ที่ใช้ที่เอามาต่อเนี่ยนะครับก็มีเท่านี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไม้บันไดนะครับมีความกว้างอยู่ที่ สามสิบเซนนะครับความยาวของไม้บันไดอยู่ที่เมตรยี่สิบ นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นขนาดที่เราได้มาจากการทาบตรงนี้นะครับที่เราจะเจาะรูนะครับเราก็มาร์กไว้ตรงกลางนะครับตามขนาดที่เราจะติดตั้งนะครับ ตรงนี้นะครับจะเสียบเข้าไปอยู่ในในในรูอันนี้นะครับแต่คราวนี้เนื่องจากว่ามันขาดไปนิดนึงมันมันใหญ่ไปนิดนึงนะครับมันก็จะเสียบลงไม่ได้นะครับนิดเดียวนะครับใช้เลื่อยผ่านะครับแต่ก่อนผ่าเนี่ยเราเจาะรูก่อนนะครับรูขนาดสี่มิลนะครับสองข้างนะครับ ตรงตรงกันข้ามกันตรงกันข้ามกันนะครับสองข้างเจาะรูสี่มิลก่อนนำไปก่อนนะครับแล้วก็ค่อยใช้เลื่อยตัดผ่านะครับแล้วค่อยมาเสียบใส่ตัวนี้นะครับแต่ไม่ต้องถึงโค้งตรงนี้นะครับเผื่อเนื้อออกมาแค่ตรงนี้นิดเดียวก็พอนะครับไม่ต้องเจาะเข้าไปใกล้ตัวโค้งของตัวพลาสติกนะครับสี่มิลแล้วก็ให้อยู่ตรงข้ามกันแล้วจากนั้นเราก็จะใช้ จากนั้นเราก็จะใช้เลื่อยนะครับเลื่อยไปจนจนถึงรูที่เราเจาะนะครับเพื่อกันการที่เจาะรูลงไปก็เพื่อกันไม่ให้มันแตกลามนะครับก็เราก็ใช้วิธีเจาะรูนำก่อนแล้วค่อยเลื่อยนะครับแล้วเราก็ลองมาเสียบดูนะครับลองเสียบดูถ้าเสียบได้ถ้าเสียบได้ก็เสียบไปให้สุดแต่ถ้ายังไม่ได้อีกเราเจาะมาเจาะรูตรงข้ามอีกเพิ่มอีกนะเพื่อเพิ่มเนื้อให้มันบีบตัวลงไปนะครับ ตรงนี้นะครับ เจาะรูตรงนี้ประมาณรูหกมิลนะครับ หรือเจ็ดมิลก็ได้นะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ ระยะก็อยู่ อย่า อย่าให้มันถึงผิวโค้งนะครับ ให้มันเลยผิวโค้งมาหน่อยนึงนะครับ เนี่ยนะครับ แล้วจากนั้นเราก็ใช้เลื่อย จากนั้นเราก็ใช้เลื่อยนะครับ ผ่ามาตรงกลางนะครับ แล้วก็เอาตะไบ แล้วก็เอา ตะไบนะครับ ตะไบออกให้ให้อยู่ประมาณเนี้ยนะครับ นี่นะครับ การที่เราจะใส่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นเกลียวซ้ายนะครับ ถ้าเราใส่เข้าไปเนี่ย เราจะต้องหมุนทาง ทางหมุนมาทางซ้ายนะครับ ทวนเข็มนาฬิกานะครับ ถ้าหมุนขวาก็คือการเอาออกนะครับ เราต้องหมุนซ้าย นะครับ แล้วก็การตัด การตัดท่ออลูมิเนียมตัวนี้นะครับ ถ้าจะใส่ตัว อ่าปอกตัวนี้นะครับ ต้องตัดตั้งแต่ตรงนี้นะครับ กรรไกรตัด เนี่ยนะ ตามขอบไล่ไปตามเนี่ยเลยนะครับ จนกระทั่งหมุนไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งออกมาอีกด้านแล้วค่อยๆเฉียงออกนะครับ ตัดเฉียงเฉียงออกนะครับ ให้มันมาบรรจบกันกับตรงที่เราตัดครั้งแรกนะครับ พอเราทำประกอบตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วเราก็จะใช้ Aero Tape เนี่ยนะครับ เอามาติดที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ ก็คือเอาท่อด้านนี้สวมเข้ามา ครับ อันนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนใบเลื่อยนะครับ ใบเลื่อยที่ใช้ตัดไม้จะเป็นเบอร์สามนะครับ แล้วก็ตัดอลูมิเนียมเนี่ยก็จะเป็นเบอร์หนึ่ง นะครับ เบอร์หนึ่งนี่ฟันละเอียดนะครับ ก็จะเป็นเบอร์นี้ จากตรงนี้ถึงตรงนี้หลังจากที่เราทากาวแล้วนะครับ ระยะความยาวก็จะอยู่ที่ สิบห้า เซนนะครับ จากตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราทากาวยึดแล้วนะครับ จะวัดระยะได้อยู่ที่ สามสิบสี่จุดห้า เซนนะครับ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับโต๊ะกินข้าวของเรานะครับ ว่าโต๊ะกินข้าวของเรามีขนาดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ก็ยังไงก็ทำให้ลงที่ center ของโต๊ะกินข้าวนะครับ อันนี้เจาะดอกสว่าน สี่จุดห้า มิลนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะร้อยสกรูเป็น เอ็ม สี่ รูในตัวนี้ที่ตัดมีขนาดอยู่ที่ สิบสี่ เซนนะครับ หรือ หนึ่งร้อยสี่สิบ มิล รูตรงนี้นะครับ สี่รูเนี่ยจะร้อยร่วมกับรูที่เราเจาะตรงนี้นะครับ ซึ่งอันนี้จะอยู่ด้านนอก เป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนตะแกรงจะไว้ด้านในนะครับ แล้วร้อยรูยึดร่วมกันนะครับ สี่รู อันนี้ก็คือแหวนรองที่ยิงรีเวทนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ ก็เอามาลอง เพราะว่า ถ้าใช้แหวนรองของ เอ็ม สี่ เนี่ย มันจะลองไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวมันเล็ก ก็เลยเอาของที่ยิงรีเวทมาลองนะครับ ตรงนี้เราก็ขันแค่พอตึงมือนะครับ ไม่ต้องไปขันจนไอตัวนี้จนพลาสติกตัวนี้แนบกับ curve กับของฝาครอบนะครับ เอาเอาแค่พอตึงมือพอนะครับ เพราะว่าถ้าเราขันมากไปเนี่ย เดี๋ยวตรงนี้มันจะแตกนะครับ อันนี้เราก็เอาวัสลีนเนี่ยนะครับ ทาที่ตรงนี้นะครับ เพราะเราจะไม่ถอดออกแล้วนะครับ เพื่อที่เวลาตอนเสียบเข้าไปจะได้เสียบเข้าไปได้สุด เนี่ยนะครับ ถ้าเราไม่ทาวัสลีนนะครับ มันจะเสียบไม่สุดนะครับ เราทาวัสลีนให้ลื่นๆ แล้วก็กดลงไป เพราะตรงนี้เราจะไม่ถอดออกนะครับ ก็คือเดี๋ยวจะยิงน็อตนะครับ สี่ตัวนะครับ สี่ตัวทะแยงกันนะครับ เพื่อที่จะยึดอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ในกรณีถ้าเรายังไม่ใช้เครื่องดูดควันนะครับ เราก็สามารถใช้ blower ตัวนี้นะครับ เป็นตัวระบายอากาศในห้องได้นะครับ ในกรณีถ้าเราจะใช้เป็นเครื่องดูดควันที่โต๊ะอาหารนะครับ เราก็จะประกอบอย่างนี้นะครับ เราจะหมุนยูเนียนเข้าไปทั้งสองด้านนะครับ เวลาเราประกอบนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเสียบท่อเข้าไปนะครับ อันนี้ก็แน่นแล้วนะครับ แล้วเราก็มีสปริงตรงนี้นะครับ เกี่ยวไว้ สองข้าง ครับก็ทำกินเพลินๆในครอบครัวนะครับ อันนี้ก็ถือว่าสะดวกนะครับ ในห้องนี้ก็จะไม่มีกลิ่นนะครับ เพราะว่าถูกดูดออกไปด้านนอกหมดนะครับ แล้วก็สามารถเปิดแอร์ได้ด้วยนะครับ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ